ห้องพระครับควรอยู่ ในส่วนไหนของบ้านแล้วพระประธานควรหันหน้าออกทางทิศไหนครับ
ห้องพระเนี่ยถ้าสมมุติว่าอยู่ชั้นล่างนะครับจะต้องอยู่บริเวณโซนหลังของบ้านนะก็คือหมายความว่าบ้านเนี่ยหาร2นะครับพระต้องตั้งอยู่ข้างในไม่ตั้งอยู่ข้างนอกไม่เหมือนกับตี่จูเอียะตี่จูเอียะต้องอยู่โซนข้างนอกนะครับแต่ถ้าเป็นชั้น2หรือชั้น3นะครับพระสามารถอยู่ในโซนไหนก็ได้จะอยู่โซนหน้าก็ได้จะอยู่โซนหลังก็ได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่โซนหลังเสมอไปนะครับแต่ว่ามุมที่ตั้งพระจะต้องดูชัยภูมิคือเป็นมุมที่ค่อนข้างจะเงียบสงบเนาะหรืออาจจะมีห้องแยกต่างหากก็ได้นะครับและทิศทางที่หันพระที่ดีที่สุดให้ดูชัยภูมิเป็นหลักนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องหันหน้าพระออกหน้าบ้านเสมอไปเพราะว่าเราต้องการทิศที่มีบารมีที่พระเขาหันหลังนะฮะแล้วก็ทิศหน้าพระเนี่ยมีโชคลาภด้วยเพราะฉะนั้นแล้วจะตั้งพระตรงไหน1ดูชัยภูมินะครับที่ตั้งเนาะ2ดูบทบาทดาวแล้วก็ดูของ ดวงชะตาของเราดู3อย่างเป็นองค์ประกอบร่วมกันจึงจะสามารถหาตำแหน่งตั้งพระที่ดีที่สุดได้ครับ